โดน ตบ นี่เป็นไงนะแบมแบม ตาย <laughs> โกตรีโกตรึง มาดิมาดิเจ้ายักษ์ ปั๊บสวย จับ เวียง นี่ เอาออกเลยเฮ้ย <laughs> ตาแรกก็ออกเลยเหรอพี่โอ้เกิน โยซาสวัสดีรุ่นอเมริกาเดี๋ยวรุ่นดูไบเดี๋ยวรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนวมือถือต่อสู้ผจญภัยนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะมาว่าคนดูเว้ยเฮ้ยไป let's go เดี๋ยวพี่จะมาไต่แหลงโชว์ตึงโชว์ก๊อตหน่อยเฮ้ยแต่วันนี้มันภารกิจพี่มันทำไปหรือยังวะโอเค ยังไม่ได้ทำเลยมาคนดู ไต่แหลงสักหน่อยไม่ได้ไต่แหลงไปเล่นปกติก่อน ไม่รู้มัน nerf คาตาคุริหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเปิดมาคาตาคุริเจอกัน เอ้ยแต่เห็นบอกว่าในนั้นมัน buff ไอ้นี่มาด้วยเนี่ยใช่ไหมคิงแห่งภัยแล้งเอ้ยใช่คิงหรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้ ปั๊บ สวย นี่ดิอุ้ย สวย ยิงเลยดิ มาดิครับน้อง ปิ้ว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  สวยครับ จับ เบม เอ้ยเอาดิโกตึง สวย เอาดิเอาดิ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โดน ตบ นี่เป็นไงนะแบมแบม ตาย <laughs> โกตรีโกตรึง มาดิมาดิเจ้ายักษ์ ปั๊บสวย จับ เวียง นี่ เอาออกเลยเฮ้ย <laughs> ตาแรกก็ออกเลยเหรอพี่โอ้เกิน ผมกำลังโชว์เลย พี่แม่ผมโชว์สักหน่อยหรือ อะไรวะเฮ้ย <laughs> แป๊บเดียวออกเลยคนดูใกล้เกินครับน้องจริงๆอาจิก ที่กำลังแบบจะได้โชว์ตึงโชว์ก๊อตเลยนะเนี่ย โหดอยู่นะคนดูโหดอยู่นะบอกก่อน ยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไง เอาดิเอาดิโอ้รอบนี้เจอกับจินเบผมต้องเล่นแบบไม่ให้มันแบบได้เล่นเนี่ยคนดูมันถึงจะกดออกกันนะพวกนี้ ตื่นตื่นตื่นเดิน ไหว ไหว ปั๊บ นี่อุ้ย นี่นี่เอาดิเอาดิ ปิ้ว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 คาราเต้มนุษย์เงือกอุ้ยเจอคาราเต้มนุษย์เงือกเฉย โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเกือบตายเลยโหเฮ้ยแรงจังวะ เวอร์ เวอร์จัดเลยคาราเต้มนุษย์เงือกแก โดน สวยอู้ ฮะ What the heck อุ้ยมันตัด skill โคตรดีนะคาราเต้มนุษย์เงือกแกเนี่ย นี่ดิสวย สวย นี่ นี่ เอาดิเอาดิ สวย ได้เลขได้เลข ได้เลขสวย โดน ตาย ตัวตรึงตัวตรึงยังเหลือลูฟี่สเน็กแมนอยู่นะคนดู ชิวๆบอกเลย สวย เอ้ยเอาดิ นี่ดิ ว้า แชงคูดกูรู สวย เอ้ยโกมุโกมุโน แบม เอาว่ะเอาว่ะ นี่ดิเอาดิเอาดิ ก็มาดิครับ สวย นี่ดิเรียบร้อย เฮ้ยเจอกับคาตาคุริผมว่าน่าจะยากนะรอบนี้ผมพูดเลย เว้อ อูไคซา นี่แหละตัวตึงของเท่คาตาคุริ ที่ผมไม่อยากจะเจอ นี่เลยครับสวย วะจ้า นี่ครับสวย สวย จัดให้หมดครับคนดูมี skill อะไรตอนเนี้ย โดน โอ้โหไม่กระเด็นมาเรียบร้อยแล้วคนดูตายแล้ว What the heck อันนี้ผมต้องเดินเบี่ยงก่อนเดี๋ยวมันจะจับ สวย โดนอยู่โดนอยู่ เอาดิ โอ้ยฟันได้สองฉึบ เอ้ยกำลังจะผ่าเลย มันจับโดนนี่ไงมาคนดูเมื่อกี้นี้ โอ้โหเรียบร้อยคนดูโคตรเหลี่ยมอ่ะโคตรโกงด้วย โอ้กูจะรั่ว โอ้ยดูตัวคนดู จริงๆถ้าใครเอาคาตาคุริขึ้นก่อนนี่ผมบอกเลย <laughs> เตรียมตัวเลยนะ มันเล่นโหดนะครับคือไม่ใช่หรอกคาตาคุริตัวมันโกงนะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย ได้อยู่ได้อยู่คนดู ลุยฮะลุยตลอดเลยไม่รอแล้วนะ ตื่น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  เย้ อันนี้มีรุ่นอันนี้มีรุ่นคนดู ข้ามองเบบี นี่ดิจับเวียงก่อนเลยสวย สวย ปิ้วปิ้วปิ้วโคตรตึง สวยครับ แบม อุ้ย นี่เดี๋ยวครับสวย ตบตบตบ กำปั้น ยังตึงอ่ะคนดู ได้แลกได้แลกอยู่ นี่ดิสวยแตก <laughs> ผมบอกเลยโคตรเหลี่ยมเลยนะพูดเลยนะ คาตานี่ นี่สวย อะไรโลอุ้ย โอ้
ここがお前の墓場
โอ้ยไม่ถึงคนดู โดนมัดกำปั้นโนตึงโนก๊อต
俺には
ฮะ โดนถึงเวลาเราโดนคืนบ้างนะคนดู โอ้โห โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้ย ยากอยู่ยากอยู่พอเจอคาตาคุริคืนไม่งุนงิดเหมือนกันนะนี่ นี่ดิฮะ พี่ก็เกิน เเอาเว้ยเว้ย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ไหว โอ้ย skill 3นี่มันโหลดอย่างเร็วเลยเนาะ นี่ทีไปก่อนนะคนดู พอได้เสีย โอ้ เจอฮาคีสังเกต โอ้กูจะแตกแล้วเนี่ย นี่โอ้โห ลูกพี่โหดเกิน กูจะรู้ว่ามึงบัฟได้แล้วจริงๆคาตาคุริเนี่ย สวย สวย แต่ก่อนแบบแชงโหดตอนนี้คาตาคุริโหดโหดจัดๆคาตาคุริ สวย โดน เฮ้ย เกือบมันจะเอามันลงไม่ทันนะคนดู เอาเว้ย นี่อุ้ยทุบผิดฝั่ง เรียบร้อยอันนี้ก็โหดนะคนดูไอ้ซันจิครับ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว นี่ ฮะ โดนวงร้อนพอดีเลย โอ้โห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  กูจะรู้อ่ะ เอาดิ โอ้โห ปะทะกันพี่แม่งแตก ผมปล่อยเมาแล้วพี่ปล่อยเมาแล้ว <laughs> ล่วงแล้วคนดู พี่ก็โหดเกินเล่นแบบโอ้โหไม่บรรยามันยังเลยเนาะเอาแบบเอาตายอ่ะคนดูโอ้โห เฮ้ย ต่อเลยครับฮาฟี เรื่อยๆครับคนดูกดวนๆ ยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไง ไปเลยจ้า อ้าว ได้เจอกันอย่างนี้แล้วก็ ฉันน่ะไม่มีอะไรจะสู้นายหรอกเอื้อ เฟสเฟก สวยอุ้ย อ้ว ไม่ติดเหรอ วัดแต่เฮกเป็นไปได้จังไหน เป็นไปได้จังไหน เป็นไปได้จังไหน โอ้โห ผมโดนอย่างนี้ ออกเลย เก็บยันสวง นี่ skill ไปก่อน แทงยิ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 งสวย ปัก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 ตบตบตบ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่ ติด สวย ยิง มาดิ เรียบร้อย <laughs> อย่านะครับอย่านะครับพี่กระเรียมอยู่นะ จับก่อนเลย นี่สวย ยิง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  ยิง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  เอาเว้ยเว้ย สวย ลงครับ รัวๆตบตบ ว้าเรียบร้อยคนดูโดนคืนแล้ว ไม่เป็นไรครับถือว่าสร้างความเสียหายบาดเจ็บให้มันแบบเยอะอยู่ เลือดมันเหลือแค่นั้นน่ะดีนะเราจัดไป2คอมโบได้ นี่อุ้ย สวย โดนยาวๆโอ้ย ว่าแล้วมันทำไมมันมี skill 3 2รอบเมื่อกี้ก็ skill 3มันโหลดไอ้ ability ไวขนาดนั้นเหรอวะคนดู ผมละงงโอ้โห ไอ้ท่ากระจกเงาเมื่อกี้แม่งยังโกง นี่เดนี่เดสวยสวยลุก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  นี่สวยนี่เรียบร้อยครับ เกือบไปแล้วนะ ได้แลกได้แลกอยู่ โอ้โห พี่แชงโนตึงของเรา ตีมันลงไปก่อน นี่พี่ชาร์จไปโลดผมบอกเลย กาบดิงกันนี่ ว้าย เจอตัดผ่าลูก มานี่มานี่ นี่เลยครับสวย สวยจัดเป็นชุดจัดเป็นชุด อ้าว หลบดีครับอุ้ย อุ้ย นี่สเต็ปเขาดีจริง นี่ครับสวย สวย ตาย <laughs> เรียบร้อย วู้ฮู้ แบมโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับจะได้คลิปสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย